สมอง หัวใจ ตับสามอวัยวะนี้เพื่อนๆคิดว่าอวัยวะไหนสำคัญที่สุดและเพราะอะไรครับ มาฟังคำตอบกันนะครับสำหรับผมเลยนะครับ ผมคิดว่าตับสำคัญที่สุดครับ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะคิดว่าสมองเพราะควบคุมทั่วร่างกาย หลายๆ คนอาจจะคิดว่าหัวใจเพราะหัวใจคือศูนย์กลางนะครับที่จะคอยปั๊มสูบฉีดเลือดแต่ผมบอกนะตับครับเพราะอะไรครับเพราะตับเปรียบเสมือนพ่อบ้านใหญ่ครับเพราะถ้าตับอ่อนแอเมื่อไหร่โอกาสที่เราจะมีภาวะสมองป่วย ภาวะหัวใจป่วยก็จะสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าตับเราแข็งแรงนะครับการที่สมองจะป่วยหัวใจจะป่วยก็จะยากขึ้นครับเพราะตับนะครับทำหน้าที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือ1ครับตับเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ทำลายและขจัดสารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย อย่าลืมนะครับสารพิษอันนี้เนี่ยจะทำให้เรามีปัญหาที่หัวใจอ่อนแอลงสมองเรามีปัญหาและอ่อนแอลงนะครับและนอกจากนี้ตับยังเป็นแหล่งผลิตสร้างพลังงานทั้งหมดในร่างกายเราพูดง่ายๆเลยนะครับว่าตับเราเปรียบเสมือนโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับร่างกายเรานั่นเองนะครับและนอกจากนี้ตับยังเป็นตัวควบคุมน้ำตาลในเลือดตับยังเป็นตัวควบคุมระดับไขมันในเลือดเราอีกด้วยครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะว่าตับสำคัญที่สุดนั่นเองครับ